ตัดการเชื่อมต่อเฮ้ยเสียงอะไรอะต้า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 
เอา
ต้า มีคนบุกโลกกู
ใครวะเนี่ย จริงวะเนี่ย
จริงดิกูจะโกหกมึงทำเพื่ออะไรฆ่ามัน ต้องเจอกูแล้วล่ะมึง ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยมันหลบ skill กูได้ นี่ไงโดนกูไป
โอ้
โดนแค่เจ็บก็ตายได้แล้วไอ้หนู เฮ้ยไอ้ต้าอย่าไปไกลตัวกู เออสวยสวยสวย้สวยสวย
โอ
มึงคิดจะมาสู้กับ damage double damage เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแตกโอ้ยนักมวยนักมวย แม่งนักมวยเฮ้ยระวังนักมวย
จาก DLC วะเนี่ย
ไอ้เกต ไอ้อินเดียซีนักมวยนักมวยฮะนักมวยฮะ โอ้โหนักมวย มวยโคกมันมวยโคก อย่าทำเหมือนกู เฮ้ยไอ้ต้าอย่าไปตัวอย่าไปใกล้ตัวกูเฮ้ยใครอีกเนี่ยใครอีก เหี้ยอะไรเนี่ย มันสู้กันแล้วมันสู้กัน
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ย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 ขอบคุณมากท่าน
เฮ้ยใครอ่ะพันธมิตรเราเหรอ
ไม่เขามาช่วยเขามาช่วยเรา
ขอบคุณครับพี่
กูต้องก้มกราบก้มกราบขอบคุณครับ